วันนี้ จะพูดกันด้วยเรื่อง สุญญตา ในฐานะที่เป็นเรื่องสูงสุดของพุทธศาสนา ก็เป็นเวลานานพอสมควรแล้วที่เราศึกษา พุทธศาสนา ก็ควรจะรู้เรื่อง สำคัญคือว่ามัน มี หลักสำคัญมีใจความสำคัญ สูงสุดจบสิ้นอยู่ที่เรื่อง สุญญตา มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติ อยู่มากเหมือนกัน แต่ถ้าพูดอย่างนี้ก็เราก็พูดในเรื่องทฤษฎีมากกว่า ข้อแรกก็คือว่า เราจะต้องมีความรู้อันถูกต้องว่า เมื่อศาสนาอื่นๆเข้าไปจบลงที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นตัวตนอันถาวรแล้วก็จบคือมีพระเจ้าอยู่กับพระเจ้าแล้วก็จบ ส่วนพุทธศาสนานี่มันไปจบ ที่เรื่องสุญญตาคือว่างว่าง ด้วยเหตุนี้ทำให้คนเข้าใจผิด เพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่ได้อะไรเป็นเรื่องสูญเปล่า มีลักษณะเป็น negative เป็นลบหมดเลย นักศึกษาที่เป็นฝรั่งชั้นเอกตัวเอกอะไรเขาก็ เคยมีความเห็นอย่างนี้คิดอย่างนี้เขียนอย่างนี้ พระพุทธศาสนาเป็น negative บ้างพุทธศาสนาเป็น pessimist มองดูทุกอย่างในแง่ร้าย บ้าง ถ้าเราจะ รู้ความจริงข้อนี้ไว้บ้าง ก็จะเป็นการดี คือจะได้ช่วยอธิบายหรือตอบโต้ด้วยให้มันถูกต้อง แต่ก็ควรจะรู้เรื่อง โดยวงกว้างระหว่างศาสนา กันเสียก่อน คือว่ามันมีมา ตามลำดับตามลำดับของสติปัญญาของมนุษย์ที่ค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น มนุษย์ ชั้นแรกๆ primitive เต็มที่มันคงคิดว่ามีกิน มีใช้ข้าวเต็มยุ้งเต็มช้างวัวควายไร่นาครบถ้วนบริบูรณ์ ก็พอแล้วก็พอแล้วก็จบแล้ว เรื่องของเราจบแล้ว ก็มี แล้วมันสูงค่อยๆสูงขึ้นมาทางจิตใจว่าไม่จบเราจะต้องมี อะไร เกียรติยศชื่อเสียงอำนาจวาสนาอะไรด้วย ต่อมาก็เห็นว่าไม่พอไม่จบ กลายเป็นเรื่องโลกหน้า เราตายแล้วต้องไปอยู่ในสวรรค์ จึงจบ ต่อมามีพวกที่ค้นคิดนึกได้ไกลไปอีกว่าไม่พอยังไม่จบยังต่ำนัก จะต้องเป็นในพรหมโลกเป็นพรหมเพราะว่าสวรรค์น่ะมันกามคุณ สมบูรณ์ในกามคุณถ้าเป็นพรหมโลกก็บริสุทธิ์สะอาดเหนือกามคุณ แล้วก็พวกหนึ่งก็ว่า กามคุณนี่ถ้ายังมีรูปต้องอาศัยรูป เป็นรูปธรรมเป็นวัตถุเป็นที่พึ่งเป็น ที่มุ่งหมายและยังต่ำไป ขอเอาเป็นอรูปคือไม่มีรูปนี่ มันก็เกิดไอ้ลัทธิอรูปพรหมขึ้นมารูปพรหมแล้วก็อรูปพรหม แล้วก็ปรากฏว่าจบในอินเดีย ในสมัยพระพุทธเจ้านะ ที่พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นว่าไม่จบไม่จบไม่พอยังไม่ใช่ที่สุด ท่านก็ คนละสอนเรื่องไม่มีตัวตนไม่มีตัวตน ไม่มีกิเลสไม่มีตัวตน คือไม่มีทุกข์เพราะไม่มีกิเลสไม่มีกิเลสเพราะไม่มีตัวตน เมื่อไม่มีตัวตนเรียกว่ามันว่างจากตัวตน มันก็สอนเรื่องความว่าง ที่ศาสนาที่อื่นมุมโลกอันอื่นเขาก็สอนเรื่องพระเจ้า ไปอยู่กับพระเจ้า ก็จบ อยู่ในอินเดียบางพวกก็ว่าไปเป็น อัตตา นิรันดรเป็นปรมาตมันเป็นอัตตาตัวตนนิรันดรไม่เปลี่ยนไม่แปลงไม่อะไรต่อไปอีก ซึ่งมันก็คล้ายกันมาก กับพุทธศาสนาที่ว่าว่างแต่เขาว่างไม่ได้ไม่ยอมว่าง ความคิดมันเป็นโพสิทีฟอยู่ตลอดเวลาคือต้องมีอะไรที่เป็นที่พอใจ มันก็เลยมีตัวตน ตัวตน เที่ยงแท้ถาวรตลอดอนันตกาลเลยนี่ ฝ่ายฮินดูเป็นคู่แข่งกันกับพระพุทธศาสนา พวกนั้นจบลงไปที่มีตัวตนนิรันดรเรียกว่าปรมาตมัน พุทธศาสนาจบลงที่ว่างว่างคือนิพพานว่างจากตัวตน ในความหมาย ที่เป็นลักษณะก็คือว่างจากตัวตน ในความหมายที่เป็นผลที่จะพึงจะได้รับก็คือเย็น จิตไม่เย็น เมื่อจิตได้รับความเย็นจากนิพพานสมบูรณ์แล้วมันก็พอแล้ว ก็จบที่นั่น เมื่อไรร่างกายมันตายจิตมันก็ดับไปมันก็เป็นเรื่องว่าจบมันก็มายิ่งว่างใหญ่ไปอีก เนี่ยเขียนเป็นกราฟก็จะเห็นได้ว่าพุทธศาสนามันจะไปสุด สูงสุด ไกลกว่าใครคือว่างนะ ถ้ายังไม่ว่างมันก็ยังมีตัวตนยังมีการดำรงตัวตนมีการทรงไว้ซึ่งตัวตนมีภาระมีปัญหา สู้ว่างไม่ได้ เรารู้จัก ศาสนาของเราไว้ อย่างนี้กันบ้างสิ มันจะถึงที่สุด เอาละที่นี่ก็จะพูดถึงไอ้คำว่าว่างว่างนี่ ว่างอย่างยิ่งก็คือนิพพาน ว่างจากตัวตนว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์ ว่างจากการปรุงแต่งโดยประการทั้งปวงนี่เราว่างว่างจริงๆ ทีนี้ที่พูดกันอยู่ในเมืองไทยนั่นมันพูดผิดผิดผิดอย่างน่าตกใจน่าเศร้าว่า คำว่าสุญญตานั่นแปลว่าศูนย์เปล่า สุญญตา ที่ถูกแปลว่าว่างนะเขาแปลว่าศูนย์ศูนย์สุญญะแปลว่าศูนย์แถมเปล่าก็ไปด้วยเป็นศูนย์เปล่า คนมีความรู้มีเกียรติมีเป็นที่เคารพนับถือนั้นก็ยัง พูดแบบนี้สุญญตาศูนย์เปล่าสุญญตาศูนย์เปล่า มันก็ฉิบหายหมดนะ พุทธศาสนาไปจบลงที่ความศูนย์เปล่า หมดเลยไม่มีอะไรเหลือวินาศหมด อย่าไปแปลสุญญตาว่าศูนย์เปล่าแปลว่าว่าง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 จากตัวตน ถ้าไม่ว่างก็ต้องมีทุกข์แหละมีตัวตนนั่นแหละมันก็มีทุกข์เพราะตัวตนถ้าไม่ว่างต้องมีทุกข์ ถ้าไม่มีทุกข์ต้องว่างแม้ว่ามันจะว่างชั่วขณะ เวลาที่เราสบายที่สุดนั่นน่ะคือเวลาไหน ขอให้คิดดูขอให้คิดดูเวลาไหนเวลาที่เราสบายที่สุดเวลาไหน ไม่ต้องเชื่อใคร สังเกตดูเอง ทุกคนจะรู้สึกได้แล้วก็ตอบอย่างโง่โง่ไปทีก่อนก็ได้ว่า เราสบายที่สุดในเวลาที่ไม่มีอะไรรบกวนจิตใจ นั่นแหละคือว่าง เมื่อไม่มีอะไรรบกวนจิตใจนั่นแหละมันคือว่างว่างจากสิ่งรบกวนจิตใจ ก็ได้จะเป็นเวลายืนเดินนั่งนอนอะไรก็ตามถ้ามีอะไรรบกวนอยู่ในจิตใจมันเป็นสุขไม่ได้ หรือว่าเราจะทำงานอยู่เหน็ดเหนื่อยแต่ถ้าจิตมันว่างไม่ยึดถือโดยความเป็นตัวตนมันก็ว่างมันก็ยังสบายยังเป็นสุขในการทำงานนั่นเอง